นิดาโพลล่าสุดออกมาเมื่อคืนนี้แล้วเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ ผลคือจริงๆเขาวัดแบบภาพกว้างมากนะ มันอาจจะไม่ได้บอกอะไรมาก
ครับ
แต่ดูตัวเปอร์เซ็นต์แล้วก็คือสรุปได้คำเดียวว่าเกินครึ่งของประชาชนไม่พอใจ
อืม ครับผม
ทั้งการทำงานของรัฐบาลภายใต้การนำของนายกแพทองธาร
อืม
และ
ตัวนายกเองด้วย
ไม่พอใจต่อการทำงานของนายก
อืม
ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า โอเค นายกก็มีอายุอยู่ในตำแหน่งจนถึงตอนนี้ก็แค่ 6 เดือน
ครับ
นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นนะ แต่ว่าเรตติ้งอย่างนี้ก็อาจจะ บั่นทอนกำลังใจนิดหน่อยหรือเปล่า คือโบไม่แน่ใจนะว่าจริงๆแล้วอันนี้อาจจะเป็นธรรมชาติก็ได้นะ
อืม
ว่า
ครับ
ทุกครั้งที่ไปสำรวจความเห็นประชาชน
มันต้องไม่พอใจแบบนี้แหละเออ
ถามว่าคุณพอใจรัฐบาลไหมโบคิดว่ามันต้องมีคนไม่พอใจมากกว่าพอใจไหม
น่าแน่นอน
เพราะธรรมชาติของประชาชนก็ย่อมคาดหวัง
ครับ
มากกว่าที่ได้เนาะ
คือถ้าไม่พอใจก็ได้ทำให้มันดีขึ้นไง ทุกคนก็ต้องการอะไรที่มันดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสวัสดิการที่ดีขึ้นอยู่แล้ว
ใช่ ดังนั้นอันนี้อาจจะเป็นธรรมชาติหรือเปล่านะคะ ก็อาจจะต้องไปดูย้อนหลังว่ารัฐบาลที่ผ่านๆมา
อืม
เวลามีวัดแล้วตั้งคำถามแบบเนี้ยได้เปอร์เซ็นต์ประมาณไหน
ครับ อา บั่นทอนรัฐบาลไหมโพลแบบนี้
ที่แน่ๆก็คือช่วงนี้มันมีอีกเรื่องนึงที่อาจจะบั่นทอนมากกว่าคือเรื่องของ
อือฮึ
GDP ที่ไม่ค่อยกระเตื้อง
อืม
ในเรื่องของโพลเนี่ยคือตัว อย่างคุณจิรายุ
ครับ
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของนายกเขาก็ออกมาโต้ทันทีแหละ
ครับ
นะคะ ว่าเนี่ยผลแบบนี้นะก็รู้สึกว่ามันเป็นการ คำถามชี้นำแล้วมีสรุปผลว่าประชาชนไม่พอใจรัฐบาล
อืม ครับ
ก็มีการตั้งคำถามคุณจิรายุตั้งคำถามว่าโพลนี้อาจมีคำถามปลายเปิดแบบอคติหรือไม่
อืม
เราก็บอกว่ารัฐบาลเองก็มีการสำรวจความคิดเห็นเป็นประจำทุกเดือนเหมือนกัน
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เห็นว่ารัฐบาลเดินมาถูกทางแล้วในด้านต่างๆนะคะ
ครับ อะฮะ
แล้วคุณจิรายุทธก็เลยใช้โอกาสนี้ในการไฮไลท์
ประชาสัมพันธ์ผลงานรัฐบาลเสียหน่อย
ใช่ก็พูดถึง
อา
5 เรื่อง
ครับก็มี1การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์2โครงการเงินหมื่นช่วยฟื้น เศรษฐกิจนะครับโครงการบ้านเพื่อคนไทยนะครับก็เป็นคำมั่นสัญญาจากรัฐบาลว่าจะทำให้คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีบ้าน
ค่ะ เหรอ เราก็พูดถึงการดูแลสุขภาพของประชาชน
แล้วก็ ครับ อืม
30 บาทรักษาทุกที่นะคะ
ครับ แล้ว
แถมด้วยบทบาทนายก
นายก เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการเชิญชวนนักลงทุน ระดับโลกเข้ามาลงทุนในไทย นะครับแต่ว่าบางอย่างก็เอามาเป็นผลงานโชว์ขนาดนี้เลยเหรอกับ
ก็ อย่างเช่นบ้านเพื่อคนไทยที่ยังไม่เกิดอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็อย่างข้อ5นายกเป็นตัวแทนของประเทศไทยอันนี้ก็เอามาพูดได้ด้วยเหรอ มันน่าจะมีอะไรที่พูดได้มากกว่านี้สิ เออนะฮะ
<laughs> ก็อาจจะรีบก็ได้เพราะว่าโอ้โผล่มาอย่างนี้นะท่านก็ต้องรีบออกมา
ฮะ เออ
แถลงนะคะก็ตามบทบาทแหละนะแต่ว่าสิ่งที่จับต้องได้จริงก็คือสิ่งที่ชี้วัดเป็นตัวเลขได้
ครับ ครับ
ซึ่งบอกว่าไม่ใช่แค่โพลซึ่งเป็นการถามในเชิง เรียกว่า มันไม่ได้เป็นตัวเลขที่วัดได้อะ
อืม
คือตัวเลขวัดได้ว่าประชาชนพอใจหรือไม่พอใจแต่มันเป็นการถามคลุมๆใช่ไหมคะเป็นการถามความรู้สึก
ครับ
นะแต่ถ้าโอเคละความรู้สึกไปมาดูตัวเลขที่เป็นรูปธรรมอย่างตัวเลข GDP เนี่ย
ครับ
อันเนี้ยก็ปฏิเสธไม่ได้ท่านนายกก็มาอธิบายความว่าทำไม GDP ไทยถึงได้
แย่
รั้งท้ายอาเซียน
อืมครับท่านว่า
ก็คือบอกว่าจริงๆมันก็มีการกระเตื้องนะคะในไตรมาสที่4ของปี 67เนี่ยก็โตขึ้น
อืม
3.2%
ครับ
โดยภาพรวมทั้งปีขึ้นมา 2.5% นายกบอกว่าอย่าเสียกำลังใจอันนี้ก็อาจจะต้องบอกตัวเองด้วยเพราะว่าอยู่ในช่วงเริ่มต้น
ครับ เพราะตัวเลขโตขึ้นจากปี66ที่ GDP อยู่ที่ 2% นะครับก็คือปีที่แล้วแย่กว่า
ค่ะ
ปีนี้ดีขึ้น
ใช่แล้วก็นายกก็พยายามตอบคำถามว่าตัวเลขที่ขึ้นแล้วทำไม
อ่า
GDP ของประเทศขึ้นน้อยเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านมันต้องเทียบนะแล้วก็ที่สำคัญคือมันรั้งท้ายอาเซียนเนี่ย
อืม
นายกก็ให้เหตุผลนะคะบอกว่าเพราะ10กว่าปีที่ผ่านมา ไม่ได้มีการลงทุนในภาคอุตสาหกรรมใหม่
ครับ
และคนไทยเตรียมตัวไม่ทันต่ออุตสาหกรรมใหม่
อือฮึ
ทั้งที่คนไทยมีศักยภาพรอแค่โอกาสการลงทุนเพิ่มเติม
ครับผม
แล้วก็มีการอธิบายความถึงการเพิ่มทักษะที่ต้องทำให้คนไทยพร้อมต่ออุตสาหกรรมใหม่
ครับ
เช่นเซมิคอนดักเตอร์การผลิตรถ EV
อืม
อะไรต่างๆนะคะ
แล้วก็บอกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเนี่ยก็มีการเตรียมตัวทำเซมิคอนดักเตอร์มานานด้านเวียดนามก็ฝึกคนเขียนซอฟต์แวร์ที่รัฐบาลและภาคเอกชนเข้ามาช่วยกันหาความรู้ใหม่เพื่อผลักดัน ให้คนมีความพร้อมสำหรับอุตสาหกรรมแห่งอนาคตนะฮะอ่ะ
อันเนี้ยนายกพูดในรายการใหม่ที่ชื่อว่าโอกาสไทยกับนายกแพทองธารนะ
ครับ อืม
อันนี้เป็นตอนที่2นะคะก็เป็นสไตล์รายการแบบที่เห็นทางหน้าจอเราเลยนะคะก็ท่านก็นั่งคุยเหมือนกับว่ามีคนถามอยู่หลังกล้อง
ครับ ครับ
แล้วท่านก็นั่งตอบนะแต่ไม่ใช่รายการสดนะคะเป็นการบันทึกเทปล่วงหน้า
อืม ครับ
จะเห็นว่าสัปดาห์นี้จริงๆแล้วเนี่ยไฮไลท์ของเรื่องที่เกี่ยวกับนายกเนี่ยมันไปอยู่ที่เรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องอุยกูร์
การอภิปรายอ๋ออุยกูร์ด้วย
แต่ว่าท่านก็คงคอนเซปต์เน้นคุยเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
ซึ่งก็ต้องบอกว่าวันนี้เรื่องเศรษฐกิจก็น่าจะเป็นความหวังเดียว
ครับ
ของรัฐบาลโดยเฉพาะเพื่อไทยเนี่ย
อืม
เพราะว่าชูเรื่องเศรษฐกิจมาตลอด
อืม
ในขณะที่เรื่องอื่นโดนโจมตีมันเหมือนกับว่าถ้าเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยยังนำพาไปได้เนี่ย
แล้ว ครับ
จะรอด
อืมมันก็แทนกันได้นะฮะจากความผิดหวังของฐานเสียงที่ เคยเลือกมาเพราะ อุดมการณ์ทางการเมือง
เรื่องเชิงอุดมการณ์
ถ้าทำเศรษฐกิจได้เหมือนยุคคุณทักษิณ ปี 44 ถึง 47 ก็อาจจะเป็นคะแนนได้แต่ก็ต้องดูต่อไปว่าจะทำได้กันขนาดไหนนะฮะเพราะเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ